คาดการณ์ 11 ตัวจริงแมนยูบุกไปเยือนฟูแล่มในคืนวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง อย่างแรกเลยนี่จะเป็นโอกาสที่เบนจามินเชสโกจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแน่นอนว่าผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่าแน่นอนเพราะจริงๆที่เขาไม่ได้ลงพบกับอาร์เซนอลเพราะเพิ่งได้ซ้อมกับทีมเพียงแค่ 1 สัปดาห์ และการที่เขาลงเล่นในนัดนี้ถ้าทำผลงานได้ดี อาจจะเรียกแรงศรัทธาในตัวกลับมาได้หน่อย 3 ตัวหลังยังคงเป็นเรนี่โยโร มัสไตเดริก และลุคชอ แน่นอนเพราะถ้าอ้างอิงจากเกมก่อนหน้านี้พวกเขาในชุดนี้ดูดีเลยทีเดียว และยังมีมาร์ติเนสที่อาจจะได้กลับมาในเกมหน้า 4 ตัวกลางแพทริก ดอกู คาเซมิโร บรูโน่ แฟร์นันเดส และอามัด ดิอาโล มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในตำแหน่งของดิอาโล เพราะหลังจากเปลี่ยนกับดาโลในเกมที่แล้วแมนยูมีเกมรุกที่ดูดีมากกว่า 2 ตัวบนแน่นอนเป็นมาเทอุส กุนยาและไบอัน เอมเบโม ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องเปลี่ยนแปลงพวกเขาเพราะพวกเขาดี และหน้าเป้าไม่ใช่ใครที่ไหนเบนจามินเชสโกกองหน้าป้ายแดง เหตุผลเดียวที่นัดที่แล้วเชสโกได้ลงเป็นสำรอง นั่นเพราะเขามีเวลาฝึกซ้อมกับทีมได้ไม่นาน แต่นี่เข้าเกมที่ 2 แล้วแน่นอนว่ามันถึงเวลาแล้ว 11 ตัวจริงในความคิดของผมก็จะเป็นอังเดโอนาน่า เรนี่โยโร มัสไตเดลิก ลุคชอ แพทริก ดอกู คาเซมิโร บรูโน่ แฟร์นันเดส อามัด ดิอาโร ไบอัน เอมเบโม มาเทอุส กุนยา และเบนจามิน เชสโก แฟนบอลคิดเห็นกันยังไงครับ